โถงภาพลวงตาด่านที่ สาม ด่านที่ สี่ ด่านที่ ห้า ด้วยทีมอาร์สตาและตัวละครอื่นๆที่เรามี สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Black Clover M และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำแนวทางในการต่อสู้โถงภาพลวงตาด่านใหม่นะครับด่านที่ สาม ด่านที่ สี่ ด่านที่ ห้า ด้วยทีมอาร์สตาเห็นมีคนขอมานะครับว่าไม่มีจูเลียส damage เวอร์ช่วยทำอาร์สตาหน่อยได้ไหมทำมาทำพอได้อยู่นะครับแต่อาร์สตาอาจต้องมี status ในระดับหนึ่งกันเลยทีเดียว และพวกตัวละคร heal นะครับอย่างมิโมซาร่าง เอส อาร์ นะครับอาจจะต้องมีความถึกเพื่อให้เราสามารถ auto ได้ เราจะใส่เป็น full ถึกเลยก็ได้นะ แล้วแต่แล้วก็พยายามปลดพรสวรรค์นะครับเพิ่มพลังป้องกันช่วยเสริมด้วยก็ได้ และสำหรับโนเอลก็ไปใส่ให้ถึกมากขึ้นแล้วก็มีพลังเวทด้วย ก็จะช่วยจบศัตรูได้ ส่วนชาลอตพยายามอัปเกรด skill ที่สองนะครับเลเวลสี่โอกาสการเปิดใช้งานก็จะสูงมากขึ้น แล้วก็ไปใส่ set speed เหมือนกันนะครับใส่เป็นของ แอล อาร์ ด้วยเลยก็ได้นะครับ ส่วนถ้าเป็นอาร์สตานะครับพยายามทำพลังป้องกันเนี่ยให้ได้ประมาณสัก สองหมื่น ขึ้นไป แต่อย่าไปเกิน สองหมื่นสามพัน นะครับ อันนี้จะเป็นค่า status ตั้งต้น เพราะว่ามันจะไม่ทันติดเวทมนต์ anti เราต้องให้ monster ตีป้องกันเยอะเกินไปก็อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่ พยายามทำให้ค่า status มีทั้งค่า cri rate cri damage เน้นหลักๆไปที่ สอง ค่านี้ ส่วนที่เหลือแล้วแต่เลยอ่าแล้วก็ในส่วนของพรสวรรค์นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นอันนี้แล้วกัน เพิ่มพลังป้องกันกับอดทนเนาะ แล้วก็จะมีโจมตีพร้อม buff เมื่อโจมตีบอส ทีมก็จะเป็นแบบนี้ ในช่วงตอนแรกๆ เราอาจจะ auto สักเล็กน้อย ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับดวง ดวงในที่นี้ต้องไปลุ้นนะครับ อาจจะรีหลายรอบหน่อยเพื่อให้บอสมาตีแต่อาร์สตาเพราะมันจะมีบางรอบที่บอสจะหลุดไปตีตัวละครอื่น อันนั้นอาจจะค่อนข้างลำบากในการทำ damage นะ อย่างอันนี้นะครับ เปิดใช้งาน skill ประสานอาร์สตาปั่นปุ๊บ พอใกล้ถึง turn ของชาร์ลอตเราก็จะใช้งาน skill ตรงนี้ครับ ใส่ไปเลยครับ skill ประสานใส่เวสโตเพราะเวสโตเลือดของเขาจะค่อนข้างเยอะ จริงๆ ย้ำไปที่ฟาน่าด้วยก็จะได้ง่ายขึ้น แต่มันติดยั่วยุไง ปัญหาก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ และถ้าพลังป้องกันหรือ status ของตัวละครไม่มากพอลำบากเอาเรื่องเหมือนกันนะ <laughs> หรือป้องกันของอาร์สตามากเกินไปนะครับ มันจะเข้าสู่ loop เวทมนต์ anti ค่อนข้างยาก แต่ชาร์ลอตจะได้ใส่ลดเกราะในรอบที่สองอยู่แล้ว ส่วนที่เหลือผมก็จะย้ำตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ ฟาน่า บางทีบางรอบอาจจะมีดวงดีก็เป็นไปได้ ที่จะ ไลอาโจมตีดูด buff ตัวละครอื่น นอกเหนือจากอาสตาที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับ damage แล้วล่ะ เพราะว่าเราจะไม่มีเพิ่มเกราะถ้าเราโดนไลอาดูดไปนะครับ แต่ก็จะมีลดเกราะอยู่ แต่ในส่วนของลดเกราะอาจจะจบศัตรูไม่ได้ อันนี้เป็นปัญหาเลยนะครับ ลองดูก่อนแล้วกัน ว่ารอดไม่รอด อย่างนี้รอดนะครับ เห็นไหมฟาน่าก็จะหล่นได้ ใครโจมตีน้อยมากกว่านี้อาจจะต้องไปใส่เปลี่ยนหน้า skill ทำให้หน้า skill ของอาสตามีดาวสูงมากขึ้น หรือลองไปใส่สร้อยคอแสงจันทร์นะครับ สี่ ดาว โอกาสผ่านก็จะสูงขึ้น ถัดมาในส่วนของด่านที่สี่ด่านที่สี่เราจะเจอเป็นยามิ ยามิเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนทีมให้ไปใช้ทีมแบบนี้นะครับ นั่นก็คือวิลเลียม ชาร์ลอต และก็เนป้า แน่นอนก็จะมีอาสตานะครับ auto ได้ช่วงแรก ส่วนช่วงที่สองอ่ะในการโยน skill ของวิลเลียมเราต้องมา manual หรือกดมือเอง แน่นอนสองตัวละครนี้ก็ต้องใส่เป็นเซต speed นะครับ นี่เลยใส่เซต speed ให้เนบ้า วิลเลียมเราก็ใส่เซต speed มาลองไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ คือถ้าพลังป้องกันของอาสตาสูงเกินไปอาจจะต้อง ลดพลังป้องกันลงมาเล็กน้อยนะครับ ต้องดูก่อน หรือแม้ก็ต้องไปปรับเปลี่ยนพรสวรรค์ เพราะ skill มันจะเป็นแบบนี้ มีชาร์ลอตใส่ลดเกราะเนบ้าใส่หมดสภาพ พอมาถึง turn ของอาสตาใช่ไหมครับ เราก็ปั่น แต่ก็จะติดเลือดไหลอยู่ จะได้เพิ่มพลังป้องกัน แล้วก็วิลเลียมเราโยน speed ให้อาสตา อาสตาก็จะได้ turn แล้วก็ติดเข้าสู่ loop เวทมนต์ ulti แล้วก็เปิด skill พิเศษนะครับแบบนี้ บึม ปกติจะจบแบบนี้นะครับ ลองไปเช็คดู หน้า skill สูงก็จะง่ายหน่อย แต่ damage ดิ้งบอกเลยว่าเวอร์วังอลังการมาก skill โคตรแรง <laughs> และถัดมานะครับโถงภาพลวงตาด่านที่ ห้า ด่านที่ ห้า เราอาจจะไปใช้ทีมเดิมก็ได้ ด้วยมิโมซา เอส อาร์ โนเอล เอส อาร์ แต่มันจะไม่ผ่านด้วย สาม ดาวนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขเลยก็คือเขาจะใช้ใช้เทคนิค สอง ตัวนะครับ อย่างน้อย ถ้าใครมีวิลเลียมหน่อยก็จะค่อนข้างง่าย และก็ไปใส่จิปโซ อันนี้บอกเลยเถื่อน แต่ถ้าไม่มีก็ไปใส่มาร์คคู่โรตัส แล้วก็อาสตาอาจจะต้องลดพลังป้องกันลงมาด้วยนะครับ อยู่ประมาณสัก สองหมื่น อันนี้ผมถอดศิลาสลักนะ เหลือ หมื่นแปดพัน จริงๆ สองหมื่น กำลังดีสำหรับการต่อสู้ด่านนี้นะครับ อาจจะต้องให้ ตัวฮีสนะครับโจมตีไปที่อาสตาแล้วก็ต้องลองดูว่าเขาจะ mark น้ำแข็งตัวละครไหน ถ้า mark อาสตาถือว่าดี แต่ถ้าไม่ mark อาสตา บอกเลยนะครับว่าค่อนข้างหยาบ แล้วบางทีวิลเลียม speed เยอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับ คงกระพันมันจะหายก่อน นี่แหละปัญหา คงกระพันจะหายก่อน แต่ลองดูแล้วกันนะครับว่า skill ของเขาเนี่ยจะสามารถปิดศัตรูได้หรือเปล่า เพราะว่าอาร์ต้าของเรานะครับจะ ulti คิตันไดหนึ่งไปก่อนนะครับ แล้วก็เปิดเกาะ แบบนี้ จากนั้นน้ำแข็งก็จะถูกตกลงหัวใช่ไหม อืม ในกรณีที่เราไม่มั่นใจว่าวิลเลียมของเราเนี่ยยืนไหวหรือเปล่านะครับ เราก็เปิด ultimate ได้นะครับ แต่ผม เพิ่ม speed ไปก่อนแล้วกัน ให้อาร์สตา นะครับ เขาก็จะติดเวทมนต์ anti พอติดเวทมนต์ anti ปุ๊บ เราใช้งาน skill นี้ ผสานนะครับของชาร์ลอตก็จะสามารถตีปิดศัตรูได้เลย อันนี้แล้วก็ตีธรรมดาอีก ก็จะจบศัตรูได้ แต่การเก็บสามดาวอย่างที่เห็นนะครับว่าต้องรอดชีวิตทุกคน ฉะนั้นวิลเลียมอาจจะต้องไปถอด speed ออก เพื่อให้ turn ของเขาเนี่ยมาหลังฮิสหลังจากที่เขาใช้ skill ไปเรียบร้อยแล้ว หรือตีธรรมดาไปแล้ว อ่ะน้ำแข็ง mark หัว ตีธรรมดาเข้าไปครับปึ๊บ พอไปอยู่หลังตรงนี้แล้วใช่ไหม แล้วก็ต้องหวังให้คริสตัลตัวพวกนี้ครับไม่ตีอาสตาไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนลด เอส พี ส่วนอาสตาเราก็ ใช้ท่าไม่ตายไปที่ซีลาอยู่แล้ว ถ้าตัวละครพวกนี้ไม่ตาย ยังไงก็รอดสูงนะครับ <laughs> โอกาสรอดสูงอยู่ เพราะคงกระพันใช่ไหมแล้วก็เปิด skill โลอย่างเงี้ยครับ ปึ๊บอาสตาก็จะโดน mark หัว จะเข้าสู่ loop เวทมนต์ anti จากนั้นนะครับเราก็จะโยน turn ให้อาสตาแบบนี้ เขาจะเพิ่ม speed แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้ได้ เวลาเราใช้งาน skill ผสานของชาร์ลอต ถ้าปิดศัตรูได้ก็จะอย่างที่เห็น นะครับ แล้วก็ตีธรรมดาเข้าไป มันจะไม่ได้ turn พิเศษแหละ การโจมตีผสานนะครับ แต่มันจะปิดบอสได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเอง อันนี้ก็คือการผ่านด้วย สี่ ตัวนะครับ ฉะนั้นการเรียง speed จะค่อนข้างสำคัญ และก็พลังป้องกันของอาสตาถ้าเยอะเกินไปก็ไม่ดี น้อยเกินไปก็ไม่ดีเท่าไหร่ แต่โจมตีเราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ อุปกรณ์ก็เลยจะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ซึ่งนี่ก็มาแนะนำให้เพื่อนๆดูว่าเราสามารถใช้พวกตัวละคร เอส อาร์ หรือตัวละครที่เรามี และตัวละคร key หลักอย่างวิลเลียมเพื่อผ่านด่านได้ ส่วนถ้าเราไม่มีจิปโซก็ไปใส่ตัวละครอื่นเอาจริงๆแล้ว damage มันค่อนข้างเหลืออยู่แล้วนะครับ แค่ใส่ตัวละครเทคนิคเข้ามาหนึ่งตัว และให้รอดชีวิตจะใส่ตัวนี้เอาก็ได้นะโซมาลอนเนี่ยแต่ชาร์ลอตค่อนข้างสำคัญนะครับต้องมี ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ part หน้า หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนกันสักเล็กน้อย ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ ขอขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ